ครับก็สวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับผมพบผมชาติอพอลโลนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงรีวิวนักเตะน่าใช้นะครับ อยู่กับกองหน้าที่มีความคม มากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเดียโก้คอสตานะครับผม ครับก่อนอื่นมาดูที่สถานะเริ่มต้นเลยนะครับ ดูที่ดูที่หน้าจอท่านผู้ชมเลยนะครับผม ครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากเพจ FIFA Online สาม Data นะครับ มาดูที่จุดเด่นนะครับผมจุดเด่นนะครับ แอดมินของเพจ FIFA Online สาม Data เนี่ยให้คำนิยามว่าแข็งคมกริบนะครับผมเหตุผลนะครับคือ ในกรอบเขตโทษเนี่ยหากคอสตาได้บอลในกรอบเขตโทษเนี่ยโอกาสได้ประตูเนี่ยสูงมากนะครับผม ยิงคมจริงๆนะครับยิงได้เฉียบขาดนะครับผมส่วนยิงไกลเนี่ยพอใช้ได้นะครับแต่ว่ายังไม่ถือกับเป็นจุดขายนะครับผมสปีดความเร็วเนี่ยนับว่าสูงใช้ได้เลยนะครับ สามารถหลุดกระชากแนวรับของกองหลังได้ดีนะครับอีกทั้งมีความแข็งแกร่งทนทานต่อการโดนปะทะนะครับผมจะทำให้เสียบอลยากมากๆเลยนะครับ ครองบอลเหนียวแน่นนะครับเลี้ยงบอลติดเท้านะครับพละกำลังในการวิ่งเนี่ยจะวิ่งได้นานนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับหมดแรงยากนะครับผมลูกโหม่งเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ จุดด้อยนะครับผม อ่าเวลาแย่งกันโหม่งกับกองหลังเนี่ยจะไม่ค่อยแย่งจะแย่งไม่ค่อยได้นะครับผม แล้วก็ยิงปั่นเนี่ยจะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับเป็นนักเตะที่มีปฏิกิริยาเร็วนะครับจังหวะยิงเนี่ยเร็วส่งผลทำให้รวดเร็วนะครับแต่ว่า จะคล่องตัวน้อยมากนะครับส่งผลให้การโยกตัวล็อกหลบเนี่ยจะช้าไปหน่อยนะครับสรุปแล้วนะครับเป็นนักเตะที่เก่งในการบุกตะลุยได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งถ้าหลุดไปในกรอบเขตโทษเนี่ยจะถือว่าอันตรายมากๆนะครับผม อ่า แต่ว่า จะยิงไกลเนี่ยจะทำได้ถือว่าธรรมดามากๆนะครับจ่ายบอลไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับผม อ่าถ้าจะเอาไปเล่นตำแหน่งหน้าต่ำนะครับแนะนำว่าให้เป็น ให้เลือกเป็นตัวอื่นนะครับคอสตาเนี่ยเหมาะกับการเล่นหน้าเป้าเท่านั้นนะครับผม ส่วนพลังแฝงนะครับไม่มีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ครับก็ยังไงวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเพจ FIFA Online สาม Data ด้วยนะครับ ครับยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ